Underground ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นุกก็มาใหม่ลดจากเบอร์ 45 เหลือ 41 42 นะ อะไรที่เหลือ เราก็ต้องคืนลูกค้าไป อย่าไปทำนิสัยจิ๊กเจ๊กของเขาเป็นของลูกค้าเล็กๆน้อยๆก็ต้องคืนให้เขาไปเหลือเท่าไหร่ก็คืนไป โอเคนะครับ Underground เดินทางกลับกรุงเทพ นะ คุณก็กรุงเทพรถไซส์ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ทำเต็มที่ งานทุกชิ้นต้องประณีต ในที่สุดการ custom รองเท้า ก็ออกมา โอเค ดัดแปลง adapt custom เป็นรองเท้า คู่เดียว ที่แปลก ไม่เหมือนชาวบ้าน ไม่เหมือนชาวช่อง ใครชอบแบบสไตล์ที่ ไม่เหมือนคนอื่น นี่คือ signature ของเราในการ custom นะ ครับแจ็คเปอร์เซล นะ เก็บรายละเอียดแปลงโฉมสภาพ เป็นแจ็คเปอร์เซล ก็ไปเลยกลับกรุงเทพกทม นะ รองเท้าที่เราใส่ตาไก่เสร็จหมดแล้วนะ เราใส่ตาไก่ นะ เปลี่ยนตาไก่ใหม่ ตาไก่เราเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว แล้วก็ผ้าที่มันผุก็ทำใหม่ ก็สามารถเป็นแจ็ค คู่ใหม่ขึ้นมาอีกได้ นะ